เฟิร์นอะฝันว่าเฟิร์นอะจับปลาทุกคนจะมีโชคลาภจะได้เงินก้อนใหญ่ เหรียญนำโชคดูสภาพ ใบนี้เฟิร์นได้15เหรียญเลยทุกคนลงทุนไปแค่3เหรียญได้มา15แล้วนะ50
ซื้อ
ขอหายใจก่อน ทุกคนมือสั่น เน่กำไรทำนายฝันฝันเห็นปลาโอ้ สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นนะคะจาก fernnzystyle ค่ะทุกคนคือวันนี้ตื่นมาตาซ้ายเฟิร์นกระตุกมากรวมกับเมื่อคืนน่ะเนี่ยเฟิร์นมาเปิดทำนายฝันดูเฟิร์นน่ะฝันว่าเฟิร์นน่ะจับปลาทุกคนแบบไปเที่ยวแล้วก็แบบเหมือนใช้แหไปจับปลาได้เยอะมากทำนายฝันนางบอกว่าเราจะมีโชคลาภจะได้เงินก้อนใหญ่รวมถึงตอนนี้ทุกคนราศีเมษก็คือปังปุริเย่มากไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไหนสำนักไหน YouTube ยูใจทุกช่องบอกเลยว่าจะมีดวงดาวย้ายเข้าย้ายออกก็คือมันปังนั่นเองเฟิร์นเลยกะว่าวันนี้เฟิร์นจะไปซื้อหวย <laughs> เฟิร์นจะไปรุ้นกันว่าวันนี้เฟิร์นอ่ะจะมีลาภก้อนใหญ่ที่เขาว่ากันหรือเปล่าทุกคนไปกันดีกว่า
น้องหมีน้องหมี
ฮะ
ไหนๆก็ไหนๆละ เราเพิ่ม option ความโชคดีอีกสักนิดนึงไหม
อะไร
สีเสื้อมงคล
สีเสื้อมงคล อ่ะได้แล้วขอหาก่อนนะ สีเสื้อมงคลอันนี้ไม่ค่อยมูเลยนะพี่โกสีเสื้อมงคลปี 2566อ่ะมาแล้วว่ะมาแล้วเขาบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์โชคดีก็คือสีเทานกพิราบการงานก็คือสีส้มอิฐสีเหลืองสว่างส่วนน้องบีเกิดวันศุกร์นะเฟิร์นเกิดวันศุกร์สีเหลืองนวลกับสีเขียวใบตองแล้วก็สีน้ำเงินกางเกงยีน ไปเปลี่ยนชุดกันพี่กบพร้อมหรือยังโอ้โหลืมดู <laughs> ขอโทษค่ะ โอ้โห
ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรเลย
อะไรนี่คืออะไรไม่ได้เตรียมตัวเลย
เสื้อ
สีเทาสีเทานกพิราบสีส้มอิฐอัน
มันบังเอิญ
บังเอิญเหรอคนมันจะดวงดีช่วยไม่ได้ใช่ไหม ไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง
อ่ะ
มีอะไร
ก้าวเท้าขวา ด้วย
ตกใจหมดก็นี่เราไม่ค่อยมูเลยนะคะก้าวเท้าขวาแล้วนะขวาแล้วนะ
ก็แค่เป็นการเสริม
โอเค
option ความโชคดี
มีพิธีกรรมอะไรอีกไหมคะ
ก้าวก้าวเออ
ไปแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ล็อกบ้านเลยเอากุญแจมาล็อกบ้านด้วย เงินเสี่ยงโชคในวันนี้20 40 60 80 100เหรียญทุกคนดูซิว่า100เหรียญเนี่ยจะเพิ่มมูลค่าเป็น 1,000 เหรียญ 10,000 เหรียญ 100,000 เหรียญหรือเปล่า
เอาหวังขนาดนั้น
เอ้าเราก็ต้องหวังสิพี่กอบไม่งั้นจะมาทำไมมันก็กลับบ้านอยู่บ้านไม่ต้องถ่ายเราหวังรวยนะครั้งนี้ราศีเมษมันต้องปังปุริเย่พูดเลย Can I get number 2 please?
Number two. Set.
Yeah, ใบนั้นคือ 30 เหรียญ พี่โกชอบใบไหน จิ้มมาเร็ว
เอา
Can I get number 12 also please?
50, 55.
55?
Yes.
Alright. เหลืออีก 45 เหรียญ เอาเบอร์อะไรดี Can I get number 17 please? ได้มาแล้วทุกคน เสียเงินไป100 เหรียญ
100 เหรียญถ้วน
พี่โกะมีความรู้สึกแบบว่าวันนี้เราจะรวยไหมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ขอตังค์กินข้าวสักดีๆสักมื้อหนึ่ง ก็ดีละ
ไม่หวังน้อยจังเลยอ่ะ ขอแค่ตังค์กินข้าวดีๆสักมื้อนึงอ่ะ
แล้วว่า เธออยากได้อะไร
ขอตั้งใจค่าบ้านสัก3 เดือนละกัน เออ ได้ไหมอ่ะมาเราไปลุ้นกัน เราได้ใบละ 3 เหรียญมา 5 ใบ มี 5 เหรียญ1ใบ 10 เหรียญ3 ใบ และอันนี้ก็คือใบละ 20 ทุกคนนะเนี้ยแพงมาก และอันนี้คือใบละ 30
เขาว่าถ้ายิ่งแพงอ่ะมันมีโอกาสถูก
อ่ะเราต้องมาลุ้นกัน
รางวัลใหญ่กว่านะ
ใบนี้ 30 เหรียญตีเป็นไทยก็1,000 บาทนะจ๊ะใบเนี้ย ดูกันค่ะ
เหมือนซื้อหวยชุดนั่นแหละ
หวยชุด โอเค มาเริ่มขุดกันดีกว่าพี่โกะ ตอนนี้เฟิร์นอยู่ร้านกาแฟนะทุกคน มันอาจจะมีเสียงดังเล็ดลอดมานิดนึง มาพูดถึงหวยอเมริกากันดีกว่า หวยอเมริกาหลักๆอ่ะคือจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆแล้วกันเนอะก็คือเป็นหวยขูดที่เฟิร์นซื้อมาวันนี้ กับอีกหวยประเภทหนึ่งก็คือเหมือนลอตเตอรี่บ้านเราอ่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินอ่ะหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีข่าวว่าหวยอเมริกามีรางวัลใหญ่ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐก็คือประเภทนี้แหละทุกคนที่ดังๆก็คือมี Mega Million กับ Powerball การที่จะถูกก็ยากนะ เราจะต้องถูกนี่หลักๆเลย 1 2 3 4 6 หลัก หมายความว่าถ้างวดนั้นมีคนถูกหลักนี้เหมือนเราสัก 10 คน รางวัลใหญ่ก็คือต้องแบ่ง 10 เราจะบอกว่าการถูกอ่ะไม่ได้ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ลืมไปก่อน คือเฟิร์นซื้อทุกงวดก็คือโดนทุกงวดเหมือนกัน โดนกิน วันนี้มาลุ้นอย่างนี้ดีกว่าว่าจะโดนกินหรือเปล่า
เออ ขูดเองรู้เองรู้เลยด้วย
ขูดเองใช่ค่ะ อุปกรณ์พร้อมค่ะ เหรียญนำโชค
ขอเรียนขอชนเหรียญนี้ค่ะเอาเป็น
เหรียญนำโชค
เย็นมากคือ
เลือดเย็น อ่ะ เราจะมาเริ่มจาก3 เหรียญไหม
เออ
นี่ใบนี้
เออ
อ่ะขูดกันเลย
อืม
ของพี่โกดถูกบ้างไหม ดูสิ
กำลังดูอยู่
เฮ้ย ถูก 2 ตัวเลย
เออเห็นไหม
นี่ ทุกคนมาแล้วมันมาแล้ว เบอร์ 44 กับเบอร์ 24 ก็คือมันถูกอันนี้10 เหรียญ
สิบเหรียญแล้วเออโอเค
ใจแม่มาใจแม่มาแล้วตอนเนี้ย ได้ไหมคะของพี่โกเฮ้ย ได้อีก5 บาท
เออนี่ได้
ได้อีก5 บาท ใบนี้เฟิร์นได้ 15 เหรียญเลยทุกคน ลงทุนไปแค่ 3 เหรียญได้มา 15 แล้วนะสำหรับใบนี้ ใจมาปริ่มอะทุกคน เฟิร์นได้อีกแล้ว
เออเห็นไหมใบนี้มันได้คือเหมือนถ้าแบบมันได้นะมันก็จะแบบได้ทั้งใบอ่ะ
เฮ้ย ใบนี้เฟิร์นได้ 20 เหรียญ ตรงนี้ก็คือเป็น winning card ถ้าเฟิร์นได้อีกุ้งเนี่ยเฟิร์นได้กุ้ง3ตัว
เออเอาดูเลยอ่ะเอาแล้วแล้ว
เอาเลยพร้อมกันนะ5 เหรียญ
5 1
50
10
และใบนี้กูขอสัก50 5 บาท
15 บาท
เธอฉันบอกแล้วเสื้อสีมงคลมันช่วยได้จริงๆ ใบนี้โดนกินสีมงคลมันช่วยได้จริงๆ10 เหรียญไม่ได้สักบาทอ่ะขูดใบถัดมา
คือหลักการของ Scratcher ก็เขาก็จะแบบมี winning number ว่าแบบก็ต้องมีเลขเหล่าๆนี้ในข้างล่าง ถ้าเราขูดเจอเลขตรงข้างบน winning number นี้ก็ได้เงินไปตามที่เขากำหนดเลยจ้า
เฮ้ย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 มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งทุกคนนี่11 11กับ11
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าจะได้เท่าไหร่นะ
อ่ะขูดขูด ขูดเลยขูด5 เหรียญ
5บาท
ลงทุนไป10ลงทุนไป10ดีมา5เสียใจแค่ อันนี้เลขทั้งหมดที่เรามีเดี๋ยวเฟิร์นจะต้องมาขูด winning number ด้านบนที่เป็นไอ้ดาวๆเนี่ยมา
แรก
16
มีไหมมีไหมมีไหม มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
กาก่อนกาก่อนกาก่อนเฟิร์นค่อยมาขูดนะทุกคน16 8
เอาแล้ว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 
26ไม่มี เบอร์5ไม่มี ทุกคนเฟิร์นเฮ้ยเบอร์52
เหรอ
ไม่มีมี53 54คือตอนนี้เฟิร์นมือสั่นเพราะว่าเฟิร์นเนี่ยแอบเห็นเลข2หลัก ตาพี่โกตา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 54 15พี่โกช่วยดูเร็ว15ไม่มีเบอร์9เหมือนจะไม่มีนะมีเบอร์7คน14
มี
18 18 18
เออเอาวะเอาวะ
28
เออเอาวะ
1 2 3 4 5ตื่นเต้นมากเอาแล้วที่เมื่อวานเราฝันเราจับปลาตัวใหญ่ทุกคนดูสิ <laughs> อ่ะมาลุ้นพร้อมกัน เบอร์8 50
10วันนี้ไม่ขาดทุนละไม่ขาดทุนละ
อันนี้ ไม่ขาดทุนละเบอร์16 10 เหรียญ
ทำไมไม่ร้อยหรือพันนะ
ทำไมวะอ่ะต่อมาเบอร์14 10 เหรียญ เบอร์18นะทุกคนเบอร์18 10 เหรียญมันมีเบอร์18 2ใบ
เอาแล้ว
18กับ18อ่ะ
10
อีก10และ เบอร์สุดท้ายคือ28 10ใบนี้เราได้ไป50 60 70 80 90 100ใบนี้100เท่ากับวันนี้เราได้กำไร เราไม่ขาดทุน yes ไปเราไปขึ้นเงินกัน เดี๋ยวเราไปขึ้นเงินกันร้านที่เราซื้อมาแหละทุกคน เดี๋ยวเรามาสแกนกันก็คือต้องขูดตรงนี้
มันจะเป็นเหมือนบาร์โค้ด
มันจะมีบาร์โค้ดอยู่ ไง100ไง100สแกนไปเรื่อยๆค่ะ เราได้ทั้งหมด165เหรียญทุกคนเดี๋ยวเรารับเงินได้เลยตรงนี้ซื้อต่อไหม เพราะว่าในความฝันคือได้ปลาเยอะมาก
ไปซื้อปลามากินแทนแล้วกัน
60, 65.
Yes Thank you Hello 65นี่กำไร65เหรียญทุกคนกำไรอ่ะมันก็ดีนะพี่โกไม่แย่เลยอ่ะ
แอบคาดหวังว่าแบบจะได้เยอะกว่านี้นิดอ่ะ
แต่ก็โอเคแหละมันไม่ขาดทุนอ่ะเอาเป็นว่าใครดูจนจบแล้วถึงตรงนี้นะเฟิร์นขอคนละ1ไลค์แล้วกันเฟิร์นจะได้มีกำลังใจไปถ่ายคลิปใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเฟิร์นขอลาไปก่อนเอากำไร65เหรียญไปเป็นค่ากับข้าวเย็นนี้แล้วกัน เจอ <laughs> กันใหม่ทุกคนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ไหนว่าจะเอาตังค์ไปซื้อกับข้าว
ก็นี่ไงเผื่อวันนี้ได้กินมิชลิน1ดาวนะเอาไม่แน่นะ ครูต่อ เราเริ่มจากเลข43ก่อนนะนี่เป็นเลขเดียวที่เรามีตอนนี้อ่ะมาคูณ1 2 3
อ่ะ
ต่อที่คูณ5
คูณ 5ก่อนคูณ5อ่ะเดี๋ยวนะอีกคูณหนึ่งคืออะไรคูณ10
คูณ 2
แล้วก็คูณ10อ่ะคูณ2ก่อนคูณ2
คูณ2ทุกคนมือฟันสั่น50
50นี่คือได้แล้วมันคูณไหมคูณ
เดี๋ยวก่อนทุกคนเดี๋ยวก่อนทุกคนคือตอนนี้คือฟัน
เต้นตุ้ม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 
มาก ขอหายใจก่อน
โอ้ยเวอร์จริงๆ
เธอถ้าเมื่อกี้คูณ2อ่ะใบนั้นอ่ะเราจะได้กันอีก100เหรียญนะก็จะเป็น300เหรียญ
แล้วยังเหลือคูณ5กับคูณ10นะ
มาต่อ คูณ5คูณ5นะ
คูณ5นะ
20อ่ะไม่แย่ไม่แย่ใช่เหรอมันใช่เหรอเดี๋ยวไปสแก่นดีกว่าต่อไปคูณ10
อ่ะ 100 ใช อ่ะสุดท้ายแล้วนะ
โอเค
คูณ10ก็100
อันนี้เฟิร์น
พันเดี๋ยวนะ10คูณ10
ไม่อันนี้ไม่เข้าใจมันอาจจะแค่แบบว่า
10 คูณ10เท่ากับเท่าไหร่
มันอาจจะแค่10เหรียญ
No คูณ10
อ่ะไปดูไม่เถียงเดี๋ยวเราไปขึ้นเงินกันเลยสดๆร้อนๆตามมาเลย I feel like I'm lucky today.
Why not? Because I'm here, that's why.
Yeah. คือเมื่อกี้เราเถียงกันเรื่องตัวคูณใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าได้เท่าไหร่
How much you want?
500.
You
ทุกคนงงมากตอนเนี้ย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันจะสี่ฉันจะสี่ พูดไม่ออก
ขอช่วยกล่าวอะไรสักนิดนึงได้ไหมคะ หลังจากได้ตำแหน่ง
ไปซื้ออีกไหม
ว้ายพอแล้ว
ดีใจอ่ะ ดีใจมากเลยอ่ะ
60, 80, 300, 20, 40, 60, 80, 400, 20, 40, 60, 80, 500.
500! Yeah! Thank you. That's for your tip. Alex, thank you so much. Thank you. 500! Yeah! 500เหรียญทุกคนดีใจอ่ะ
Yeah.
Yeah, I got 500. Yeah.
Pressure.
Thank you. Yeah.
<laughs>
เท่ากับเราลงทุนไป 130 เหรียญ เราได้มาทั้งหมด 500 กับอีก 65 เหรียญทุกคน
130ยังไง 100
ก็ตอนแรก 100 เหรียญไง แล้วก็อีก 30 เหรียญ130 ใช่ปะแล้วเราก็ได้มาทั้งหมด 565 เหรียญ ไปค่ะ